ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
บรรยากาศที่ห้องประชุมของโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอวิเชียรบุรีซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 125 หมู่ 2 ตำบลพุเตย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มิสวันวิมลครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตและเป็นผู้จัดการของโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรีพร้อมด้วยดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรีและคณะผู้บริหารนะครับได้ดำเนินการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่จบการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล 3 และม.3 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับนักเรียนนั้นเกิดความภาคภูมิใจและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในความสำเร็จทางการศึกษาซึ่งมีพ่อแม่ผู้ปกครองต่างจัดเตรียมดอกไม้ของขวัญมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งและมีการถ่ายรูปตามซุ้มกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมไว้อย่างสวยงามนะครับจากนั้นมิสวันวิมลและก็ดร.บัณฑิตครุฑทางคะได้นำนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาเดินลอดซุ้มแสดงความยินดีโดยมีคณาจารย์นักเรียนทุกระดับชั้นตั้งแถวรอมอบดอกไม้ของขวัญกันอย่างชื่นมื่นและเมื่อเข้าสู่ห้องประชุมมิสวันวิมลครุฑทางคะประธานในพิธีได้ทำการมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับอนุบาล 3 และระดับม.3 ตามลำดับพร้อมมีการถ่ายภาพร่วมกันระหว่างนักเรียนครูผู้บริหารและผู้ปกครองด้วยบรรยากาศที่สุดชื่นมื่นในเวลาต่อมาครับภายในห้องประชุมของโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรีประธานในพิธีได้กล่าวปัจฉิมโอวาทโดยกล่าวว่าวันนี้ถือเป็นวันเกียรติยศวันหนึ่งของชาวกุลดิศแม้ว่าเด็กๆจะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของรั้วกุลดิศเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ถือว่าเป็นเวลาที่มีคุณค่าครับและเป็นเวลาที่มีเกียรติอย่างยิ่งทั้งนี้คำว่ากุลดิศแปลว่าผู้ครองความดีความดีนั้นคือการกระทำที่ไม่ทำให้คนอื่นและตัวเองเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นกายวาจาและใจเมื่อเราประพฤติปฏิบัติตัวไม่ให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ใครก็ย่อมเป็นที่แน่นอนว่าจะทำให้ตนเองเจริญทั้งหน้าที่การงานและชีวิตการศึกษาซึ่งการศึกษานั้นถือเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตวิญญาณให้สูงขึ้นโดยในวันนี้ทุกคนได้ผ่านความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งทางด้านการศึกษาถือว่าเป็นก้าวที่มีความสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จต่อไปในอนาคตในโอกาสเดียวกันนี้มิสวันวิมลครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรีพร้อมด้วยดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรีคณะผู้บริหารผู้ปกครองได้ร่วมกันประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับผู้สำเร็จการศึกษาท่ามกลางบรรยากาศแห่งความรักความอบอุ่นกันอย่างทั่วหน้า ทางนี้ผู้บริหารโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรียืนยันว่าในปีการศึกษาหน้านั้นโรงเรียนแห่งนี้จะเป็นโอกาสทางการศึกษาที่ดีกว่าและเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับชาววิเชียรบุรีและอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดเพชรบูรณ์
ความรู้สึกของผมเนี่ยในใจลึกๆเนี่ยเราเป็นนักการศึกษา เราได้สั่งสอนได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์เรื่องของการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยแล้วเราก็อยู่ในวงการศึกษามา 40 กว่าปี อยู่โรงเรียนเอกชนมาไทยจีนแขกฝรั่งมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้มาเป็นเจ้าของโรงเรียนที่กุลดิษฐ์ที่หนองไผ่ เราก็ทำเต็มความสามารถแล้วก็มีความภาคภูมิใจว่าโอเคเด็กเราเนี่ยขึ้นสู่ระดับสากลสามารถไปสู้กับหัวเมืองใหญ่ๆเขาได้เด็กเราเกรดเท่าไหร่เราก็ไม่เคยไปเมคไม่เคยไปทำแล้วก็ ผลที่ออกมาเนี่ยมันได้รับผลอย่างดีเยี่ยมเพราะเด็กเรานักเรียนของเราเนี่ย ได้แสดงให้เห็นถึงความรู้ความสามารถที่เราได้สั่งสมให้เขาโดยใช้ประสบการณ์ นะครับก็มองว่า ชุมชนพุเตย แล้วก็วิเชียรบุรีเนี่ยเป็นชุมชนใหญ่ น่าจะมีโรงเรียนที่มีคุณภาพสักโรงหนึ่งเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสเลือกเป็นทางเลือก
ครับผมคิดว่ากุลดิษฐ์ของเราตอนนี้เราขยายสาขานะครับเป็นสาขาที่2เป็นทศวรรษที่2ของกุลดิษฐ์ที่หนองไผ่ ก็มาเป็นของขวัญชิ้นใหม่ของชาววิเชียรบุรีนะครับ ผมชี้แจงหลักสูตรของเราเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือความสามารถขั้นพื้นฐานอ่านออกเขียนได้ใช้เทคโนโลยีเป็นนะครับมีทักษะในการดำรงชีวิตสิ่งนี้เป็นอัตลักษณ์ของชาวกุลดิษฐ์อยู่แล้วที่เราต้องดำเนินการได้นะครับแต่ทศวรรษที่2ที่เรากำลังจะพัฒนาต่อไปคือเราจะเอาหลักสูตร2ภาษานะครับเป็นการเรียนการสอนโดยครูต่างชาติในวิชาภาษาอังกฤษวิชาคณิตศาสตร์และก็วิชาวิทยาศาสตร์นะครับงั้นพูดง่ายๆว่าเด็กของเราจะได้เรียน โดยครูต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อยวันละ 1-2 ชั่วโมงทุกระดับชั้นนะครับ แล้วก็นักเรียนในระดับช่วงชั้นบางช่วงเช่นป.4 ม.1 ม.3 นะครับเราก็จะมีการทดสอบโดยข้อสอบระดับนานาชาตินะครับคือเรามองข้ามการศึกษาระดับพื้นฐานระดับพื้นที่นะครับไปมองเป้าใหญ่คือเด็กของเราจะต้องเป็นเด็กที่มีความเป็นพลโลกนะครับมีความรู้ขั้นพื้นฐานสามารถสื่อสารในภาษาอังกฤษได้มีทักษะชีวิตในโลกดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับบุคลากรเราถูกเทรนเรียกกันง่ายๆว่าเป็น international school นะครับแต่ว่าเป็น local price ก็คือเป็น international standard local price
ที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานเปิดโครงการกองทุนขยะตำบลคลองกระจังมีนายประจบนาคเทียนประธานกองทุนขยะตำบลคลองกระจังพร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนขยะตำบลคลองกระจังร่วมงานทั้งนี้จากข้อมูลสถิติพบว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ใช้เงินปีละกว่า70ล้านบาทเพื่อใช้บริหารจัดการขยะในท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันมีขยะเปียกอยู่ในบ้านเรือนถึง63%ของปริมาณขยะทั้งหมดซึ่งส่วนราชการทุกภาคส่วนต้องขุดหลุมขยะที่บ้านพักและมีการคัดแยกขยะไม่ทิ้งขยะออกนอกบ้านและต้องทำที่ทิ้งขยะเปียกในบ้านตัวเองส่วนขยะรีไซเคิลสามารถนำไปขายได้ขณะที่ท้องถิ่นหลายแห่งมีการจัดทำกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ขยะขึ้นมาในส่วนของตำบลคลองกระจังเองได้มีการสนองนโยบายของอำเภอโดยการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและท้องที่ท้องถิ่นในการบริหารจัดการขยะในหมู่บ้านและชุมชนโดยที่ผู้นำและชาวบ้านตำบลคลองกระจังได้ร่วมกันจัดตั้งกองทุนขยะตำบลคลองกระจังขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและสร้างจิตสำนึกสร้างความรับผิดชอบในการลดปริมาณและคัดแยกขยะเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สมาชิกมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและเป็นการลดปริมาณขยะนำรายได้จากการจำหน่ายขยะมาสร้างประโยชน์ให้แก่สมาชิกเช่นเงินสงเคราะห์สมาชิกที่เสียชีวิตกองทุนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งในการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการขยะมอบเงินสงเคราะห์ให้กับทายาทสมาชิกกองทุนขยะที่เสียชีวิตทุกรายและเป็นกองทุนในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในตำบลคลองกระจังเพื่อพัฒนาเป็นต้นแบบในการกำจัดและคัดแยกขยะอย่างยั่งยืนลดปัญหาขยะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมชุมชนสะอาดปราศจากมลพิษต่อไป วันที่ 11 มีนาคม 2563 ครับที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายอำเภอชนแดนนายชาครินอินอิ่มวรปราชเป็นประธานในการเปิดอบรมโครงการสร้างเครือข่ายจิตอาสารู้กฎหมายและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติดระดับตำบลโดยมีร้อยจิตอาสาของพื้นที่นำร่อง4ตำบลของอำเภอชนแดนได้แก่พุทธบาทชนแดนซับพุทธาและท่าข้ามเข้าร่วมในกิจกรรมโดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำหมู่บ้านในท้องที่ทั้งนี้เพื่อหวังให้จิตอาสามีความรู้ความเข้าใจในด้านของกฎหมายและนำกลับไปใช้ในท้องถิ่นของตัวเองในการดำเนินการโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นจากทางเจ้าที่ตำรวจโรงพักชนแดนนำโดยผู้กำกับการโรงพักชนแดนพันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนพันตำรวจโทจำลองมีแสงรองผู้กำกับการปราบปรามโรงพักชนแดนพร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำโดยนายสมเด็จธรรมานายกอบต.พุทธบาทกำนันเด่นณรงค์ธรรมากำนันตำบลพุทธบาทกำนันหานศึกทรงสวัสดิ์กำนันตำบลท่าข้ามพร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านอีกกว่า100 คนเข้าร่วมในกิจกรรมทางนี้พันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนบอกว่าการอบรมดังกล่าวนั้นเป็นการขอความร่วมมือจากประชาชนโดยทางตำรวจเป็นผู้ให้ความรู้ด้านกฎหมายเพื่อสร้างความเข้าใจและนำกลับไปใช้ดูแล ในท้องถิ่นของตัวเองเพื่อเป็นการสร้างแนวร่วมภาคประชาชนกับตำรวจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดและอุบัติภัยต่างๆรวมถึงสามารถออกปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือตำรวจได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพและมีขีดความสามารถในการปฏิบัติงานทางนี้เจ้าที่ตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับในการที่จะสนับสนุนช่วยเหลือการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ลดปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับประชาชน วันที่ 12 มีนาคม 2563 ที่วัดศรีเทพหมู่ที่ 12 ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายอำเภอศรีเทพ นายสาชัยจำประสิทธิ์สกุลนะครับ เป็นประธานเปิดโครงการคัดแยกขยะมูลฝอยในชุมชนอย่างยั่งยืนตามหลักการ 3RS นายคมสันเจริญพันธ์นายกอบต.สระกรวดเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมว่าตามที่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสระกรวดได้รับอนุมัติงบประมาณโครงการคัดแยกขยะมูลฝอยในชุมชนอย่างยั่งยืนตามหลักการ 3RS จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดเพชรบูรณ์ผ่านทางอบต.สระกรวดนั้นทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสระกรวดจึงดำเนินการจัดฝึกอบรมเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกวิธีตามหลัก 3RS คือการลดปริมาณขยะการใช้ซ้ำและการนำกลับมาใช้ใหม่รวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนชาวตำบลสระกรวดเป็นการลดปัญหาภาวะโลกร้อนและทำให้ประชาชนมีรายได้จากการคัดแยกขยะจากต้นทางซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้บรรลุผลตามเจตนารมณ์นำไปสู่การเป็นเมืองแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนรวมทั้งเป็นการสร้างวินัยในการจัดการขยะของประชาชนตำบลสระกรวดส่งเสริมให้ชุมชนมีการจัดการขยะจากต้นทางแหล่งกำเนิดขยะการจัดการกลางทางโดยผ่านระบบบริหารจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการจัดการปลายทางคือการกำจัดที่ถูกต้องอันจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและชุมชนต่อไป นายอำเภอศรีเทพนายสาชัยจำประสิทธิ์สกุลเป็นประธานการออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวประจำเดือนมีนาคม 2563 ที่วัดแควป่าสักหมู่ที่ 9 ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีเจ้าหน้าที่แพทย์ทันตแพทย์แพทย์แผนไทยเภสัชกรพยาบาลนักวิชาการสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องออกให้บริการประชาชนเพื่อช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลจากสถานพยาบาลทั้งนี้นายอำเภอศรีเทพได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวครั้งนี้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานประจำทุกเดือนเพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคส่งเสริมสุขภาพการบริการด้านทันตกรรมการบริการทางด้านแพทย์แผนไทย การให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน โดยมีประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง มารับบริการในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในครั้งนี้
ครั้งแรกของ S26 Go Progress UHT สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ S26 Go
มี UHT แล้ว
จินตรามาละเด้อ
วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะโสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะโสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ 100%มีวิตามิน A ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน B12 สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ
10 บาท
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ
วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563
ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
ครั้งแรกของ S26 Go Progress UHT สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ S26 Go
มี UHT แล้ว
สมที่ดีในสมพลัสอร่อยจริงนะสมพลัสดื่มเลยนะสมพลัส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 สมพลัสสมพลัสสมพลัสสม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ 100%มีวิตามิน A และวิตามิน B12 สูง
สมที่ดีในสมพลัสอร่อยจริงนะสมพลัสสมพลัสอร่อยจริง 10 บาท